สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญที่วัดจันทรารามนะคะ หรือวัดบ้านช้างค่ะ วัดจันทรารามหรือวัดบ้านช้าง ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง มีหลวงพ่อเพชรที่ชาวบ้านเคารพศรัทธา ชาวบ้านแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรอยู่เรื่อยๆนะคะ ชาวบ้านที่นี่ถือว่าหลวงพ่อเพชรศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อเพชรก็คือพระพุทธรูปปางสมาธิ เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น วัดจันทรารามปัจจุบันมีพระครูสังฆรักษ์พรชัยชวโน เป็นเจ้าอาวาสนะคะ ท่านเป็นพระที่ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนทางใกล้หรือไกลจะแวะเวียนมาทำบุญกันเป็นประจำค่ะ
แป๊บนึง
วัดนี้มีค้างคาวตัวใหญ่มาก ตัวเท่าแม่ไก่เลยนะคะ เรียกว่าค้างคาวแม่ไก่
ดูที่เขาหลบแดดอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันห้อยอย่างเงี้ยเขาหลบแดด
เหรอ
พอแดดมันร้อนเขาจะอยู่เตี้ย
อ๋อ
นู่นนู่นดูไปทีนู่นเกาะกลุ่มเลยนะดูกลุ่มนู้นเนี่ย
ไหน
เขาหลบอยู่ใต้ปีกใต้แท่นเนี่ยอย่างเงี้ย ดูดิ
ไหนคะ
นี่ตัวใหญ่
ไหน
นี่ตัวใหญ่เนี่ยใหญ่ ความจริงเขาหลบอยู่ใต้ความจริงนะนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อ
คล้ายๆเขาหลบแดด
อ๋อแดดร้อนเนาะ ไม่ลงมาห้อยให้เห็นข้างล่างสักตัวหน่อย
มีต้นโพต้นเดียวนู่นน่ะท่านห้อยอยู่หน้าเลย
ใช่ไหม
หน้าเจ้าว่าเลยครับ
โอเค
ต้นเดียว แต่ไม่มีใครทำร้ายนะใครเอ่ยทำร้ายรถคว่ำศพนะคือ
โอ้เหรอ
เนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ว่าเดี๋ยวเป็นเจ้าทานที่บุญที่คุณสักตัวนะ รถคว่ำลง
โอ้ เออแปลกเนาะ
โยมพ่อของเจ้าอาวาสคุณหลวยนะคะ เล่าว่าค้างคาวพวกนี้อาศัยอยู่ในวัดจันทรารามเป็นร้อยปีแล้ว วัดในจังหวัดอ่างทองมีตั้งหลายวัดแต่ก็ไม่เห็นไปอยู่ที่วัดอื่นนะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่วัดนี้วัดเดียวมาเป็นศิษย์ของหลวง พ่อเพชรค่ะ ใครคิดร้ายต่อค้างคาวจะมีอันเป็นไปทันทีค่ะ เป็นเรื่องแปลกอีกอย่างคือเวลาค้างคาวบินออกไปหากินนะคะ พวกเขาจะไม่บินเหนือโบสถ์จะบินอ้อมโบสถ์แล้วค่อยออกไปค่ะ เวลากลับก็เหมือนกันนะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าค้างคาวนั้นจะออกหากินในตอนกลางคืน แล้วก็จะ กลับมานอนในตอนกลางวันค่ะ ถ้ามีโอกาสไปจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้แวะมากราบไหว้สักการะ หลวงพ่อเพชร แล้วก็ชมค้างคาวแม่ไก่ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ